ว้าวโอ้โหทุกคน วันนี้เราอยู่กับเจ้า สัตว์ป่าของเราเลยนอนหงายท้องกันหมดทุกตัวเลยพร้อมที่จะออก ออกเดินแล้วนี่ตัวที่สองก็จะเป็น crocodile แง ไปไล่งับ ไดโนเสาร์ ตัวนี้ นี่ ว้าว ว้าว elephant ว้าว ควาย buffalo ไม่เดินนะ ปะทะกันหน่อยเป็นไง ว้าว มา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 กับเพื่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้วิ่งไวมากเลย เอาไปเลยไป ช้างน้อย อยากออกไปแล้วใช่ไหมไปเลยนู่นไปแล้วตัวนู้นไปถึงนู่นแล้ว โอ้ยโอ้ย crocodile crocodile โดนช้าง โดนช้างไล่เหยียบแล้ว นี่จระเข้วิ่งหนีช้างแล้ว เฮ้ย พี่ช้างเงียบเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับช้าง เกิดอะไรขึ้นกับช้าง โอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บายบาย